สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมลุงโจ๊กครับ วันนี้จะมาเยี่ยมเยียนสวนนะครับ มาเที่ยวสวนของน้องคนคนหนึ่งนะครับ ที่ว่าทำสวนแนวเกษตรผสมผสานนะครับ เกี่ยวกับทุเรียนเกี่ยวกับมังคุดแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ เป็นแนวเกษตรพอเพียงนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเขามีวิธีการดูแลยังไงเขาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรทำไมถึงมีผลผลิตนะครับ ได้ขนาดนี้นะครับ ข้างหลังวันนี้มีทีมงานมาด้วยครับนี่พ่อลูกสาวบันเทิงครับน้องน้องขิงนะครับ ติดต่อยให้ตามมาด้วย เดี๋ยวไปตามมาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ มาเที่ยวสวนกันครับหนึ่งวันกับลุงโจครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยๆนะครับ คนนี้นะครับเจ้าของสวนครับ
มะนาวลูกใหญ่
สวัสดีครับ
ชื่อ
ผมชื่อแป๊ะนะครับ ก็เป็นพนักงานนะครับ แล้วก็ปลูก ตามรอยพ่อก็คือปีสวนผสมผสานนะครับ ก็จะปลูกทุเรียนบ้างนะครับ เงาะทุเรียนมังคุด แล้วก็ขนุนนะครับ โดยไม่ใช้สารเคมี เราจะใช้ในส่วนของปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็จะมีในส่วนของให้ปุ๋ยที่เป็นทางเลือกนะครับ ก็คือเป็นพวกตัวธาตุรองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอวนะครับ ที่หลายคนอาจจะรู้จักผมไม่กล้าที่จะเอ่ยไปเต็มๆ แต่ว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าอวคืออะไรนะครับ เป็นพวก เอ็น พี เค อะไรแล้วก็ให้เสริมไป ก็พอที่จะได้ในส่วนของผลผลิต ก็ลองมาดูนะครับในส่วนของผลผลิตของเราก็จะเป็นในปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่วงเริ่มติดนะครับดอกนะครับ ในระยะแรกนะครับ แล้วก็จะมีบางรุ่นที่เป็นลูกแล้วก็มีนะครับ อันนี้ก็จะในส่วนของต้นที่เป็นยังสาวอยู่ก็อายุอยู่ที่ต้นต้นนี้น่าจะอายุอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ ก็พอเริ่มออกผลผลิตนะครับในล็อตแรกนะครับ
เป็นทุเรียนที่ไหนครับเนี่ยที่ทุเรียนทุเรียนที่
ณตอนนี้ก็อยู่ที่หนองจวงนะครับ ปราจีนบุรีของเรานะครับ ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่เราปลูก อันนี้ก็เริ่มทยอยออกดอกนะครับ ออกลูกบ้างแล้วนะครับตอนนี้เงาะก็ยังไม่ได้แทงช่อนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่จะพักแทงช่อนะปีนี้ก็น่าจะออกก็วันนี้นะครับภาคภูมิใจมากนะครับ ที่ลุงโจ๊กนะครับ ได้เข้ามานะครับ เข้ามาสัมภาษณ์นะครับ ก็เป็นเกียรติมากนะครับ ก็เลยพาเข้ามาชมนะ ปกติเราจะไม่ให้ช่องไหนเข้ามาชมนะครับ เพราะว่าของเราออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มนะครับ ออกดอกระยะแรกนะครับ ของทุกต้นนะครับ ก็เราก็เป็นก็เรียกอะไร ไม่มีสารเคมีนะครับเราชีวภาพนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยทั่วไปนะครับไม่ฉีดสารเร่งดอกไม่ฉีด จับดอก อะไรต่างๆเราไม่เราไม่ฉีดสารเคมีนะครับก็จะได้ประมาณนี้เราไม่ได้หวังผลผลิตให้เป็นกอบเป็นกำ พออยู่พอกินนะครับตามวิถีพ่อหลวงครับ
พื้นที่สวนนี่เยอะไหมครับเนี่ย
พื้นที่อยู่ที่เรามีพื้นที่ไม่เยอะนะครับอยู่ที่ หนึ่งไร่สองงานห้าสิบสองตารางวานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดดอกออกผลนะครับก็ถือว่า อ พอใช้ได้
แล้วมีมีมีพืชพืชอะไรครับเนี่ยประมาณ
ก็จะมีในส่วนของเราก็มีปลูกกล้วยนะครับปลูกมะยงชิดนะครับแล้วก็มีพวก มะขามป้อมนะครับต่างๆนะครับเราปลูกผสมผสานนะครับก็มาดูเรามาดูกล้วยนะครับ กล้วยแล้วก็ธรรมชาตินะครับ ปลูกแบบธรรมชาติก็พอได้กินอยู่นะครับ เราปลูกพอเราปลูกพอได้กินพอได้
โอ้โห
รับประทานนะครับในส่วนของครอบครัว
ลูกใหญ่นะเกือบเท่าเกือบเท่าแขนนะ
นะครับ
อู้
อันนี้เราธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้เน้นทำเพื่อที่จะไปขายเราเน้นเพื่อแจกจ่ายขายแบ่งให้ทาง ญาติพี่น้องกินนะครับดังนั้นเราปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม อันนี้ก็คือต้น
มะยงชิด
มะยงชิด มีมะยงชิดมีมะนาวนะครับ
ครับ
หลากหลายนะครับแนวผสมผสาน
ผสมผสมผสม
แนวผสมผสาน อืมธรรมชาติอากาศเย็นสบายนะครับช่วงนี้ อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
อ่ามะขามป้อมนะครับเป็น อ่าแม่ลูกดก นะครับทวายแม่ลูกดก นะครับตอนนี้ก็เราก็มีปลูกไว้เหมือนกันนะครับ เพื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสมุนไพรด้วยนะครับผลไม้สมุนไพรพื้นบ้าน
อืมกินแล้วชุ่มชื้นคอชุ่มฉ่ำคอ
อ๋อครับ
อืม โอ้มีทุกอย่างเนี่ยต้นมันก็ <laughs> มันก็มี
มันก็ปลูกมันก็ปลูกครับ ปลูก หลายอย่างครับ มันมะม่วงเราปลูกหมดครับ จะมีมะม่วงนะครับ มะม่วงต้นใหญ่ก็เริ่มแทงช่อดอกแล้วบางต้นนะครับ
อืม
มันก็จะมีมะนาวนะครับ มะนาวพลวง
อืมสดชื่นนะครับสดชื่นบรรยากาศธรรมชาติมากนะครับ ดินดีนะครับดินใช้ได้นะดินจังหวัดปราจีนบุรีบ้านหนองจวงนี่คือปลูกอะไรก็งามนะครับ
สวยงาม
โอ้โหนี่ฮะนี่นี่ โอ้โห ลูกเพียบเลยครับลูกเบลเลอร์เลย นี่ครับเนี่ย ม
เราก็มีในส่วนของกล้วยเล็บมือนางนะครับ ก็เป็นกล้วยที่ค่อนข้างที่มีรสชาติอร่อยหอมหวานอร่อย ก็เป็นกล้วยอีกสายพันธุ์หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนปลูกนะครับ กินอร่อยมากนะครับ
อืม
อันนี้ก็ถ้าใครเคยได้ชิมได้ลองแล้วก็จะติดใจนะครับ เป็นกล้วยที่ ราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่า ได้ความหอมแล้วก็ความหวานที่อร่อยมากนะครับ อยากให้ทุกสวนนะครับ มีติดสวนไว้นะครับ ไม่พลาดแน่นอน อร่อย ใจทุกคนแน่นอนครับ มันมันแตกช่ออ่อนเลยไม่ได้ราก มันเป็นพันธุ์ที่ไม่ได้เป็นนั่นน่ะ
ไอ้ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้
เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ส้มเช้งครับส้มเช้ง
โอ
อันนี้จะเป็นส้มเช้ง
้
เป็นส้มเช้ง ช่วงนี้ยังไม่ใช่ฤดูกาลมันครับ มันก็เลยฟอฟอหน่อย นี่ครับส้มเช้ง มันจะมีเริ่มพอติดพอได้กินลูกนะครับส้มเช้ง
โอ้ โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ส้มเช้ง
อืม
เราผสมผสานจริงๆครับ มีหลายรูปแบบ ครับก็สุดท้ายนี้ก็นะครับชีวิตนะครับของคนทำงานนะครับ ลูกจ้างนะครับ เป็นพนักงานธรรมดาก็อยากที่จะมีสวนนะครับ มีอ่าเขาเรียกอะไรผลไม้มีพืชผักไว้กินเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องลุงโจ๊กนะครับ ตอนนี้ผมเองก็ยังไม่มีชื่อสวนนะครับ เดี๋ยวให้ลุงโจ๊กตั้งให้ท้ายคลิปแล้วกันว่าจะใช้ชื่ออะไรนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ ทุกคนน่าจะมีความฝันเป็นของตัวเองนะครับ โดยไม่ต้องซื้อกินซื้อใช้นะครับ มีทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่อยากกินนะครับ มีทุกอย่างที่เราไม่ต้องไปซื้อหาที่ท้องตลาดนะครับ แล้วก็ มีผลิตภัณฑ์นะครับที่ไม่เป็น อันตรายกับ ร่างกายเรานะครับ แล้วเราก็สามารถปลูกเองโดยใช้พื้นที่ไม่มากนะครับ ก็หลายๆคนน่าจะเดินตามฝันของตัวเอง ตอนนี้ของผมก็มาครึ่งทางแล้ว ก็ฝากทุกคนลองดูแล้วกันนะครับ พื้นที่เล็กๆน้อยๆเรามาปลูกของกินนะครับ อ่าเราไม่ว่าจะเป็นมะละกอกล้วยนะครับต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นี้ก็ฝากช่องลุงโจ๊กด้วยแล้วกันครับ ก็ขอบคุณลุงโจ๊กนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ส่วนเล็กๆนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ